ขยายเวลาในการพักชำระหนี้เงินต้นออกไปอีก1ปีนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมีประมาณเกือบ14 ล้านคนทั่วประเทศนะครับก็
อืม
มีระยะเวลามากขึ้น
ครับ
ในการ ผ่อนจ่ายเงินต้นนะครับโดยคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วน ไปเร่งช่วยเหลือประชาชนนะครับเท่าที่ทำได้อย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งในส่วนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ยก็มีมติในการขยายเวลาพักชำระหนี้ให้กับสมาชิกที่มีความเดือดร้อนออกไปอีก1ปี
อืม
นะครับซึ่งก็จะสามารถทำให้ผู้ที่เป็นหนี้และต้องจ่ายหนี้เนี่ย ได้มีเวลาหายใจหายคอมากขึ้น
อืม
นะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็พักมาให้แล้ว
ครับ
นะครับพอครบกำหนดก็ยืดเวลาไปให้อีกนะครับซึ่งสมาชิกกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนเมืองที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการพิจารณาชำระหนี้เนี่ยควรมีคุณสมบัติก็คือสมัครใจเข้าร่วมโครงการ
อืม
มีประวัติชำระหนี้ดีและต้องการเข้าร่วมโครงการเพื่อลดภาระทางการเงิน
อืม
ที่จะต้องชำระเงินต้นกับกองทุนหมู่บ้านหรือกองทุนชุมชนเมือง
ครับ
ส่วนผู้ที่มีประวัติการผิดชำระหนี้ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นกัน
เข้าร่วมได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าหากว่ามีเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดโดยสุจริตนี่นะครับทั้งนี้คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านจะพิจารณาเข้าร่วมโครงการเป็นรายๆไปนะครับคือต้องดูว่า
อืม
คุณใช้หนี้ไม่ทันที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่ามันเกิดจากเหตุสุดวิสัย
อืม
แต่ว่าใจจริงเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะมีการเบี้ยวหนี้นะครับก็ต้อง
คือเขามีปัจจัยหลายอย่างใช่ไหมต้องดู
ครับผม
ทั้งเรื่องของสภาพเศรษฐกิจทั้งเรื่องของรายได้เสริมหรือว่าคุณไปค้ำประกันให้อะไรให้ใครหรือเปล่า
ครับ ใช่
อันนี้เอามาคำนวณหมด
ใช่เขาดูที่เจตนาของเรา
อืม
นะครับว่าถ้าเราตั้งใจดีเราไม่ได้มีความคิดที่จะเบี้ยวหนี้แต่บางทีมันเจอปัญหาแบบ
อืม
ลายล้อมอ่ะมันไม่ทันตั้งตัว
ยิ่งสถานการณ์โควิดอย่างนี้ด้วย
ใช่อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับผู้ที่เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศนะครับก็10
อืม ครับ ครับ อืม
กว่าล้านคนที่จะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้นะครับยังไงท่านก็ไป
ครับ อืม
เจรจากับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านของท่านนะแต่ละกองทุนเขาก็จะมีกรรมการอยู่ก็เป็นผู้นำชุมชนตัวแทนภาคประชาชนนะครับก็ไปว่ากันภายในชุมชนนะครับ
ครับ อืม